โอ้ยได้กระรอกมาหนูเก่งจังเลยอะ เดี๋ยวป้าดูดิกระรอกมันตายยังลูก โอ้ยตายแล้วลูกโอ้ยเก่งอะ โอ้ยสงสารมันลูก กระรอกสวยด้วยมันตายแล้วลูก ไปจับมาจากไหนอะตายเลยอะ แล้วป้าดูดิ โอ้หนูงับจนตายเลยอะ โอ้ย แสดงกระรอกสู้หนูแน่เลยเนี่ยมันถึงโดนหนูกัดตายเนี่ยอุ้ย ไม่เอากัดกันลูกทเวลทเวลทเวลลูกทเวล ของพี่เขาหนูไม่แย่งลูก ไม่เอาลูกทเวลทำไมชอบแย่งเขาอะลูกหลายครั้งแล้วนะ โอ้พีทโอ้โอ้ลูกลูกลูกงำงำไปลูกอะ